คุณธรรมนำวิถีเยาวชน เราทุกคนขอน้อมนบแม่ราโชบาย สร้างภูมิคุ้มกันให้ตลอดทั้งใจกาย สุขสบายมีภูมิคุ้มกันตน บล.ค.ไร้อบายมุขสุขหรรษากิจกรรมนำพานาแม่นาน้องดองได้ฝึกฝน เราได้สร้างความสุขเกิดกับตนมันมานาอดทนเรียนวิชา
เฮ้ยวันนี้วันตกว่ะเพื่อน เออจริงว่ะ เฮ้ยเคิร์ดวันนี้วันพุธเวรทำห้องน้ำเอาเวลาห้องน้ำของเรานี่ไปทำกันเถอะ เฮ้ยก้มบุหรี่เต็มไปหมดเลย ไม่รู้รุ่นพี่หรือรุ่นน้องมาแอบสูบแน่นอนเลย
ผมไปตรวจดูดีกว่า
เฮ้ยเคิร์ดเพื่อนมึงว่าไหมสูบบุหรี่ในห้องน้ำก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าที่บ้านผู้ปกครองหลายคนก็ดูดบุหรี่และบางครั้งค่อยลูกดูดด้วย ลูกจึงเลียนแบบผู้ใหญ่มันไม่แปลกเลยนะ ว่ามีคนแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำชายครับ
ได้ เดี๋ยวกูจัดการเอง
ครับ
ครับ
เธอไปบอกสิ
น้องมีอะไรกันหรือเปล่าครับ
มานี่เลยน้อง
หนูเห็นพี่เดฟกับพี่แบงค์เข้าไปในห้องซ้อมดนตรีบ่อยมากเลยค่ะ
ต้องไปสูบบุหรี่แน่ๆเลยควันโขมงโฉงเฉงเต็มไปหมดเลย
หนูเห็นพี่เขาเข้าไปบ่อยมากเลยค่ะตอนเที่ยง
อ๋อครับ โอเคครับ เรื่องนี้ต้องถึงฝ่ายปกครอง
และนั่นก็คือปัญหาในโรงเรียนของเรา จะมีนักเรียนบางกลุ่มแอบไปสูบบุหรี่ดื่มเหล้าดื่มน้ำกระท่อมทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน และวิเคราะห์สาเหตุว่ามาจากไหนพบว่าปัจจัยภายในคือนักเรียนอยากลิ้มอยากลอง ปัจจัยภายนอกคือนักเรียน ขาดค่านิยมที่ผิดและตามเพื่อนเลียนแบบพวกเราจึงได้ปรึกษาครูรวมกลุ่มกันเพื่อแก้ปัญหา โดยเป้าหมายคือลดละเลิกอบายมุขให้หมดไปจึงได้จัดทำโครงงานขึ้นมา โดยเริ่มจากกิจกรรมการสร้างภูมิคุ้มกัน
คือตามเพื่อนๆตามค่านิยมผิดๆผู้ปกครองไม่มีเวลาให้นักเรียน
จัดอบรมให้ความรู้สร้างข้อตกลงให้แก่นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กิจกรรมรักเพื่อนจึงเตือนนะ
นักเรียนขาดความ
มีการตั้งกลุ่มสายลับนักเรียนคอยสอดส่องนำไปดูนำไปบอกกลุ่มนักเรียนแกนนำหรือตู้แดง
นอกจากนั้นพวกเรายังมีกิจกรรมสร้างสรรค์คนดีให้แก่นักเรียน ได้ทำกิจกรรมจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทั้งหลาย ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองคือกิจกรรมดนตรีจากขวดแก้ว เมื่อมีเวลาว่างจะชักชวนเพื่อนๆเคาะถังกะละมังในห้องเรียน เพื่อจะได้ ใช้เวลาไปมั่วสุมกัน โดยจะมีนักเรียนแกนนำคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ทำให้ลดเวลามั่วสุมของนักเรียนลดน้อยลงค่ะ
มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม คือการจัดกิจกรรมพาพี่ๆน้องๆถือปิ่นโตเข้าวัด ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาทางกลุ่มนักเรียนแกนนำจึงได้ จัดกิจกรรมทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน และตอนเช้าจะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระประจำโรงเรียน ตอนสายจะนำน้องๆหิ้วปิ่นโตเข้าไปในวัดโดย ตอนบ่ายจะมีการเขียนจดหมายวาดภาพชวนพ่อเลิกเหล้า มีงานทำมีอาชีพ คือการจัดกิจกรรมรักพ่อต้องพอเพียง ปลูกผักเลี้ยงปลาแปรรูปนำไปสร้างรายได้ ฝึกความรับผิดชอบและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นักเรียนคนใดที่ถนัดด้านศิลปะ รวมกลุ่มทำชิ้นงานศิลปะออกจำหน่าย
เป็นพลเมืองที่ดี คือกิจกรรมโนราบิก กิจกรรมท่ารำโนราบิก เป็นการแต่งบทร้อยกรอง เพื่อสอดแทรกความเป็นพลเมืองดี และพิษภัยของยาเสพติดค่ะ และเราได้นำมาประกอบท่ารำโนราบิก เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายของนักเรียน การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และการสร้างรายได้ระหว่างเรียน โดยร่วมกับดนตรีขวดแก้ว แสดงตามงานเทศกาลต่างๆ ในชุมชนค่ะ
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องนี้เข้าถึงมือนายก การเฝ้าระวังอบายมุขในโรงเรียนไม่สามารถทำได้โดยเพียงลำพังครับ เพราะแบบอย่างที่ดีคือผู้ปกครองยังมีค่านิยมที่ผิด ในเมื่อชุมชน และสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนเป็นแหล่งกระจายของอบายมุขจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับนักเรียนครับทางกลุ่มนักเรียนแกนนำจึงได้ปรึกษากับผู้นำชุมชนในการทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการอบรมให้ความรู้โทษของอบายมุขการช่วยสอดส่องดูแลของนักเรียน ถ้าหากพบเห็นว่านักเรียนและผู้ปกครองยังหมกมุ่นอยู่กับอบายมุขสามารถหย่อนตู้แดงเพื่อแจ้งนายกได้เลยครับ
กิจกรรมครูรักเด็กเด็กรักครู คอยส่งเสริมเชิดชูแม่เออด้วยใจไม้ เป็นวัคซีนคุ้มกันทางใจกาย ทำความดีถวายพระราชา กิจกรรมสามซอสร้างคนดี ภูมิคุ้มกันชีวีแม่เออดีนักหนา กิจกรรมรักเพื่อนจึงตามมา จิตอาสาสร้างสรรค์คนทำดี สร้างพื้นฐานชีวิตอย่างมั่นคง ตามวัตถุประสงค์แม่เออสุขสมศรี กิจกรรมโนราบิกแสนเปรมปรีสอดสายตามวิธีแม่เออคันลองไทย อีกดนตรีที่ประยุกต์จากขวดแก้ว น้องน้องเล่นไม่แผ่วแม่เออเสียงสดใส เสริมความรู้ให้พวกเราด้านจิตใจ สร้างวินัยเกิดพลัน คุ้มกันภูมิโอนาวาเมนา กิจกรรมหลากหลายช่วยสร้างวินัยคุ้มกันภูมิ